หมดเลยครับ เดี๋ยวลดราคา
พ่อค้าทำไม่ทันแล้ว
ครับผม
<chuckles>
ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ขายดีมากนะ เป็นข้าวกะปินะฮะ
พริกใส่ไหมครับผม
ใส่กล่อง
ใส่กล่องเดียว เนี่ย นี่มันลดราคาลูกค้า50 บาท
ของใครเนี่ย
แยกสี่กล่องไงของลูกค้าฝั่งนี้ด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันเกิน
ของเฮีย5ของลูกค้าฝั่งนี้2ไงดูดิ จะถูกต้องไหม
เอามาคืน
2 4 6 7
50 บาทใช่ไหม
อืม
กล่องละ50ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อไม่ต้องเอาลูก ค่ะ ขอบคุณมาก
ใช่ไหมมาใส่นี่ให้หน่อยไป ใส่ไข่ให้หน่อยไปจะได้ทำ
ใส่ไข่
เนี่ยเอาพวกนี้ออกก่อนนะ
อืม ไม่ไข่เหลือนะ
นี่ไงข้างล่างนี่ แม่ค้าเลย แม่ค้า
โอ้โหลูกค้าล้อมรอบนะลูกค้ารุมซื้อนะข้าวกะปินะ ขายดีมากนะร้านนี้
เอาใส่พริกเลยเนาะ
ใส่พริกไหมคะ ใส่พริกไหมคะ
ตรงนี้ใส่ก็
เดี๋ยวแป๊บนึง ไว้กินพรุ่งนี้เช้า ได้แล้วค่ะ ไม่ใช่นะ
อืม
ได้กินเจนอยู่นะ
ได้อยู่ครับผม ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
อันนี้
พิเศษของใครอันนี้พิเศษของลูกค้า
ลูกค้าเอาพิเศษไหมคะมัน
ที่ เมื่อกี้พิเศษ เมื่อกี้พิเศษของใครกี่กล่องครับผม
ธรรมดา
กล่องเดียว
กล่องของลูกค้า
ลูกค้าธรรมดาแต่ว่าเอาพิเศษให้ลูกค้า
เพิ่งมาใช่ไหมครับอ๋อพอดีมันหมดแล้วครับได้แต่ลูกค้าก่อนหน้านี้ครับผม
โอ้โหนี่นะขายดีมากหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วครับผม
นี่
ได้แต่ลูกค้าก่อนหน้านี้ที่สั่งไว้ครับผม
ต้องพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มาใหม่
ครับผม
นี่นะ
<laughs> มันเหลือแต่พวกข้าว
ข้าวหมดแล้ว
มันหมดแล้วครับผม
เนี่ยโอ้เนี่ยขายดีมากหมดแล้วนะ ปลาแกหุงข้าวมาน้อยเกินนะทำข้าวกะปิมาน้อยเกิน โอ้ย อย่าหมดเกลี้ยงนะวันนี้
เอาเลยไม่เป็นไรเฮียรอได้
ของลูกค้า ที่สั่งไว้มีก่อนหน้านี้ โอเคของลูกค้าสั่งอะไรไว้ครับ
ธรรมดา
ธรรมดา อ๋อได้
เดี๋ยวเฮียซื้อไข่เพิ่มไปกัน
อือฮึ
เฮียซื้อไข่เพิ่มไปกัน
อืม
ยังมีเหรอ
ยังมีอีกค่ะ เอาเก็บไว้ให้เขาเขาสั่งไว้ค่ะ
อ๋อ
กี่กล่องนี่ หกกล่องค่ะ
รู้เหรอโอเค ซื้อแล้วสั่งเรียบร้อยแล้ว สั่งแล้วไม่ได้ซื้อเมื่อกี้หาร้านไม่เจอเลยไปนู่นเลยกลับไปซื้อนี่ใหม่ซื้อไอ้ว่าหอยทอดเพิ่ม เดี๋ยวมันมีหอยทอดด้วยก็เลยสั่ง
นี่ เอาแยกเครื่อง
เพราะมัน
สองดิ
อะไร
นี่แล้วแต่ตัวเอง
สี่ห้าก็ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่มีใส่
YouTube ครับ YouTube
ช่วยพ่อค้าด้วย
ใช่ครับ
ดีแล้ว เอามาน้อยไปเปล่า
เนี่ยเอามาน้อยเกินครับผม
หรือว่าเท่าเดิม หรือว่าเท่าเดิม
เนี่ย
ก็น้อยกว่าเดิมหน่อยหนึ่งครับ
โอ้โฮแกขายดีมากนะครับ
กลัวฝนแล้วสิ
มา แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ
นั่นไง
2ชั่วโมงนะโอ้โฮหมดนะครับหมดเกลี้ยงครับอันนี้ลูกค้ายังรอนะครับคือมีอะไรในร้านก็คือจะเอาหมดนะครับนี่ขายดีมาก
ก็มีไงจะผัก
ตอนนี้เหลือไข่ลูกค้าก็จะบอกว่าจะเอาไข่เป็นพิเศษนะครับ
อ๋อ ก็มีไงก็ใส่เอาเนี่ย
เอาไปก่อนเลยนี่เหลือเดี๋ยวเนี้ยเอา
แกะให้หน่อย แกะให้
เฮียบอกว่าเหลือไข่ก็จะเอาใช่ไหมครับ
เอาหมดเลย
นี่เอาหมดเลย หมูไม่เป็นไรเอาไข่ไว้ก่อน
เอาไข่ไว้ก่อน พอไหม
อ๋ออันนี้ลูกค้าสั่งไว้แล้วครับผมถ้าลูกค้าที่มาใหม่ไม่ได้นะครับผมมันหมดแล้วครับผม
นี่หมดแล้วนะครับโอ้โฮขายดีครับวันนี้
หมดแล้วครับ
อื้อฮือ ของอร่อยนะต้องมาไวๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายดีของตลาดเซฟวันนะครับนี่ข้าวคลุกกะปิ
เปิด เปิดฝาให้ได้
เพื่อใส่อีก
เนี่ยดูลูกค้ารอนะโอ้โหนี่นะ
ติดเครื่องอันไหนสิ ให้ลูกค้า
ลงไข่พอป่ะ
อ๋อ
ไม่ถ้าเหลือไหมถ้าเหลือเอาใส่ให้เฮียหน่อย
หมูหวานหมูหวานนะลูก
ใส่ไปเลย จัดไป
ติดเครื่อง ลูกค้าเนี่ย ผมไม่ค้าให้ ติดเครื่องเดี๋ยวทำให้ลูกค้าก่อนที่ติดเครื่อง
หมดแล้วครับ
อ๋อ ได้เดี๋ยวผมทำให้ อ๋อ มันไม่ของพี่มันขาดกุนเชียงได้ไหมเดี๋ยวผมลดราคาให้50 บาท
อ่า
จ้าพอดีมันขาดกุนเชียงครับผม
ปกตินี่ขายกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋ออันนี้55ครับผม
55นะปกติขาย55
ครับผม
อ๋อครับผม
แต่เลยลดราคาให้
เชฟอันนี้คือเชฟเก่า
ครับผมเป็นเชฟเก่าดูจาก
ดูการทำก็รู้
ท่าทางก็รู้แล้วนะว่าเป็นเชฟใช่
เชฟการทำก็รู้แล้ว
คืออร่อยแน่นอนจะดูจากสีสัน
ใช่
หน้าตานะฮะอร่อย
บ้างไม่ครบบ้างก็ได้ลูกไม่เป็นไรหรอก
ขายกี่ชั่วโมงเจ้าดังในเซฟวันชั่วโมง
ใช่ครับขาย2 ชั่วโมงหมดนะใช่ครับ
อืม
นี่ ไม่น่าเชื่อ ต่อวันนี่น่าจะเป็น100กล่องได้นะ
กว่า
ต่อวันกว่า
โอ้ยหลายร้อย
หลายร้อย ประมาณ
200 กว่า
ต่อวันนะ 200 กว่าโอ้โหนี่ขายดีมาก
ต่อวัน วันนี้แกยังบอกว่าเอามาน้อยกว่าปกติ
ครับผมกลัวฝนไงกลัวฝน
ครับผม
เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตก
ฝนมาทุกวัน
ใช่ครับ แต่วันนี้ไม่ตกนะถือว่าโชคดีนะวันนี้ไม่ตกเป็นวันอาทิตย์นะ
หรือว่าใส่ไข่เฮีย
เนี่ยใส่ไข่ไปเลย
แล้วเนื้ออยู่ที่ ที่เขาสั่งไว้นี่ครับจะได้ใส่ไข่แล้วก็เพิ่มไข่เฮีย
ของเฮียแกพิเศษไข่แกรอนะ
พ่อมาก็ได้
<laughs>
หยิบตังค์ให้เฮียก่อน คิดไปเลยคิดไปเลย
ลดราคาให้เฮียรอนั้นมี
เอาผมใส่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทอดกุนเชียงที่บ้าน
อ่าแต่ไปทอดกุนเชียงกินที่บ้านเอาโอ้โหสุดยอดมากเฮีย
ใช่ บ้านคุณใครที่บ้านใส่ไป
ครับ
เดี๋ยวเราอบเอา อบคุณเชียง
ป้ากล่องมาหน่อย
5 กล่องนะลูก
ใช่เขาสั่งไว้ก่อนแล้ว
เดี๋ยวขาดทุนนะ
นี่หมดแล้วนะ มีคนดูตั้งหลายรอบบอกหมดแล้วหมดแล้วทำไป
ไว้ข้างในด้วย
แสดงว่ากลับ
แล้วรอ บังนะ ที่เขาออกมาน้อย
เนี่ยโหต่อวันนะประมาณวันละ200กว่ากล่องนะ ถ้าเป็น วัน
พิเศษ50
ครับผม
ธรรมดา50
เอเวอเรสไป50ก็พอเลย50คูณ200
ครับผมฮะมา50คูณ200โอ้โหนี่ได้เยอะมาก
5เพิ่ม5กล่อง ยังไม่ได้ผัก เดี๋ยวรอผักกันแป๊บนึง
อ๋อ ไอ้มึงไม่ถือได้เหรอมึงช่วยให้ลูกถือเดี๋ยวลูกถือนั่นไม่ได้ กูใช้หลานกูเรื่อยเลยเก็บของกลับบ้านเลยไหม
ครับผม
กลับบ้านเลยครับนี่
ไม่ใช่ไม่เอาผัก
หมูแม่หมดแม่
รู้สึกว่าจะหมดก่อนทุกร้านนะของตลาดเซฟวันร้านแรกเลยใช่
ร้านแรกที่หมดก่อน
ร้านแรกมาแค่แป๊บเดียวเองนะ
ผมจะเป็นลูกค้าประจำเขาอยู่
โอ้โหเฮียแกเป็นลูกค้าประจำนะ เฮียแก
ขายเยอะมากขาย
มาตลาดเซฟวันแกต้องมาซื้อนะโหสุดยอดมาก
ไม่เอาผักถุงนึงเลย อย่างงี้โอเคกว่านะพอ มันก็ดีนะร้านนี้ ร้านนี้ขายดีนะ ได้แค่ไหนแค่นั้น คนมายืนรอนะอย่าไปซีเรียส
มะม่วงแล้วหอมปะล่ะ มะม่วงหอมหอมปะล่ะ
นะดูจากการหั่นนะโอ้โหแกสุดยอดมาก
เลยมาเลย
อ๋อครับอ๋อหมดแล้วจ้ะ พรุ่งนี้ครับผม
ก็เลยมานี่สิ ที่ไหนอ่ะ
อะไร
โอ้ยแวะเยอะแยะอะไรขนาดนั้น โอ้ยทำให้เขาผิดหวังกันอีกแล้ว มา อืม นั่นแหละเขาอุตส่าห์แลกตังค์รอเลย
มันเสียเวลา
โอเค อ๋อสองประมาณนี้แหละ
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
เราไม่ต้องให้ใครแซงเด้อ
เอากลางๆ
อ๋อลูกค้าหมดแล้วครับผม
เนี่ยครับถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
หมดแล้วครับผม
Subscribe ให้ช่องกอล์ฟ Street food Thailand ด้วยนะในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วขอบคุณครับ
ไม่เอาของ